CookieLand Shop เพจบริการเติมเกม FC Mobile ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ไม่ต้องกลัวโดนแบนหรือโดนโกง เพราะทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยครับ เอาละครับผมก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องNAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ สืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อวานนะครับผมที่เราไม่สามารถเปิดได้กาเรตเบลนะอุตส่าห์เติมไปตั้ง 10,000 FC จะเปิดไม่ได้เลยนะครับวันนี้ก็เลยจะมา รีวิวกาเรตเบลครับผมแต่เป็นกาเรตเบลเวอร์ชันไอคอน ตั้งเล็กนะ <laughs> เป็นเวอร์ชันที่ ตอนนี้นะครับเราสามารถซื้อได้แล้วไม่ได้ mark ไว้เนี่ย เป็นเวอร์ชันที่ซื้อได้แล้วนะก็อย่างที่บอกเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงแรกๆเลยนะครับที่ ตลาดแดงเลยนะครับตอนนี้ตลาดฟ้าแล้วนะ ดูครับนี่ 999 บวกเลยทีเดียว ตอนแรกผมกะว่าจะจัดเป็นเม็ดส้มนะครับแต่ว่าราคามันดูดิมัน100 ล้านอะผมว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่ ก็เลยจัดเป็นเม็ดแดงก็แล้วกันยังพอรับได้นะครับ นะก็สามารถตามกันได้ส่วนร่างใหญ่ก็ราคาก็แรงเกินนะ ผมว่าต้องรอในอนาคตนะครับถึงจะได้เล่นนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นราคามันแพงเกินไปนะครับ นี่คือหน้าตาทีมของเรานะครับที่จะรีวิวกาเรตเบลนะทีมการ์ดทองนะครับ มาดูค่าพลังกันครับผมอันนี้ผมอัพเป็นเม็ดแดงเนาะแล้วก็ train 18นะครับค่าพลังก็ได้ประมาณนี้เลยนะฝีเท้าเนี่ยอยู่ที่131เลยนะครับ การยิง112การส่งบอล97การเลี้ยงบอล116นะครับแล้วก็สภาพร่างกาย85นะอันนี้ก็เป็นค่าพลังที่ train มาแล้วนะครับ ส่วนการอัพ skill เนี่ยผมก็จะอัพเป็นคล่องแคล่วนะหรือว่าสายฟ้านะครับ3แล้วก็อัพ ลอมดอยเตอร์เนี่ยอีก1นะครับผม ก็ประมาณนี้ส่วน skill เนี่ยที่มีมาให้ก็จะเป็น rainbow นะครับถ้าหัวใจ มีฟรีคิกทรงพลังนะยิงปั่นโค้งนะครับ เหนือชั้นก็มีมาให้แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลก็มีมาให้นะครับ skill เยอะ skill ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปเล่นจริงแล้วมันจะดีหรือเปล่านะก็สำหรับใครที่ อยากเล่นกาเรตเบลแต่งบไม่ถึงนะก็สามารถใช้เวอร์ชันนี้เล่นแก้ขัดไปก่อนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะ ครับเริ่มเกมกัน กาเรตเบล โชว์การครองบอลไปหนึ่งทีแล้วส่ง หน้า ก็โอเคนะการครองบอลอ่ะการเลี้ยงบอลอะไรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลย เอาวิ่งผิดทางอีก ทีมเราจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ทีมเราเป็นฟูลการ์ดทองนะ สวย นึกว่าจะโดนโหม่งซะละเมื่อกี้ คืนไปก่อนครับ เราต้องค่อยๆเล่นนะ ทีมเราไม่ได้เปรียบอะไรขนาดนั้นนะครับ กาเลเบล ตอกโซนมา สวย อุ้ย ได้อยู่ มาครับ วนมาหนึ่งที ยึกยักโชว์ไปหนึ่งสเต็ป ส่งไป แล้วเบลลิงแฮม ลูกนี้เรียบร้อยครับผม 1-0 จากเบลลิงแฮม มารีวิว กาเรเบล แต่เบลลิงแฮมยิงไปก่อนแล้วนะครับ เฮ้ย แต่ว่ากาเรเบลก็โชว์สเต็ปการครองบอลไประดับหนึ่งแล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แปลว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ โอเค ขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 โห แล้วแทงมา น่ากลัวจัดแล้วหลุด ด้วยสวย ไป ขอเอาบอลห่างจากประตูก่อนครับ สวย กาเรเบลวิ่ง โอ้โห ส่งได้อยู่ โอ้โห ล้ำหน้าว่ะ ไม่ทันนะครับ กดส่งไม่ทันเมื่อกี้ ล้ำหน้าไปก่อนนะ กำลังจะเฉิดฉายเลยกาเรเบล ดูดิ เสียดายจัด กำลังจะเกิดจะโดนคุมกำเนิดซะก่อนนะ เอ้า ไม่ได้ครับ อุ๊ย โอ้โห แล้วดันไปเล่นยาก ทำไมเมื่อกี้ทำไมไม่ส่งวะ ไม่น่าเล่นยากเลยครับ ถ้าเล่นแตะแล้วก็ส่งไปให้ น่าจะได้ประตูอีกหนึ่งประตูแล้ว เฮ้ย สวย เฮ้ย ได้อยู่ กระเด็บเบล ชิงมา ชิงมา โอ้โห แล้วเติมเกมช้าไปหน่อยนะ กระเด็บเบล ทีมสวยครับ กระเด็บเบลวิ่ง ตอกส้นมา timing ไม่ได้นะ กองหลังเขาอยู่เยอะครับ จบครึ่งแรกไป นำไปก่อน 1-0 มาต่อที่ครึ่งหลังครับผม มาดูกันว่ากาเรเบลเราจะทำประตูได้หรือเปล่า ขอสัก1ประตูก็ได้ อยากจะรู้ว่าถ้าดีใจมันจะออกมาเป็นแนวไหนนะครับ เหมือนว่าถ้าดีใจมันก็มีอยู่แล้วนะ ถ้าหัวใจ แต่ว่ายังไม่เคยเห็นนะว่า action มันเป็นยังไงนะ โอ้ย ทรงสวย กาเรเบล ตอกส้นไม่ทัน มา กาเรเบลอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ โอ้โห ไม่ใช่กาเรเบลด้วย ผมว่าหลุดแล้วล่ะ โอ้แต่เขาวิ่งไม่สุดนะถ้าเขาวิ่งสุดเมื่อกี้ก็ น่าจะเสียแล้ว นี่ไง เสียเลยครับผม เดอะบอยยิงลูกนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกับตัวเอง <laughs> ปกติทำกับคนอื่นเนี่ย มา เกมมันยังไม่จบนะ มาสวย เสียดายไม่ได้เทรน ถ้าเทรนนี่แบบน่าจะจรวดทางเรียบอะ โอเคครับ เราได้ฟาวล์นะ ส่งใกล้กันแล้วกัน แขนไว้ ไป ก็เลยเบลอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนู่นเลย เบล โยกไปหนึ่งทีแล้ว ยิงลูกนี้ เซฟได้ เอาเกิน มาต่อครับ เราก็ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นอะไรเนี่ย ขึ้นอะไรเนี่ย ไม่สลับตัวได้ไงวะ กาเรตเบล เฮ้ย เรียบร้อยครับผม 2-1 จากกาเรตเบล คนทุกท่านดีใจหน่อย อ้าว แค่นี้เหรอ นึกว่าจะวิ่งไปสักมุมธงแล้วก็แบบ ทำรูปหัวใจนะ อันนี้วิ่งมาแค่นี้ ก็ โอเคครับ เห็นละ เห็นละ ถ้า signature ของเขาอะ ถ้าหัวใจเลย ถ้ากาเรตเบลยิงได้อีก1ประตูเลยจะสวยมากเลยนะ ทันปะ แย่งได้ก็พอ อ่ะ เอ้า เรียบร้อยเลย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย ฮัลโหล เมื่อกี้มันลุมเลยไม่ใช่เหรอ โอ้โห ชัดเจนครับ ฟานไดเราถอยออกมานะ เพราะว่าอยู่เมื่อกี้ลุมตั้ง 2-3 ตัวมันแย่งไม่ได้วะ ที่แท้ฟานไดเราถอยออกมานะครับ แต่ฟานไดอยู่ในมุมที่ไม่สามารถแย่งบอลได้ด้วยนะ แต่ดันถอยออกมาซะก่อนนะ เสียประตูเลย ทันปะเนี่ย แทงมา โอ้โห ไม่มีใครเติมเลย แล้วโดนปิดหมด เรียบร้อยเลยเสียบอลครับ ไม่น่าทันแล้วนะ โอเค มันจบไปครับเกมนี้ 2-2 นะ ทันว่า โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห แล้วยกมาอย่างนี้ เปิดเกมมาก็ซัดเลย หุย โดนไหมเนี่ย สวย ตีบล็อกทัน ถ้าบล็อกไม่ทันเมื่อกี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอด มงไหม ทิ้งไปก่อน โห ไม่ได้ด้วย ยิงไปแล้ว อุ๊ย เรียบร้อยครับ เสียฟาวล์ เปิดเกมมาแล้วก็โดนยับยับเลยนะ ปิดก่อนครับ สวย เขาเซฟ นอยเออร์ครับ โยนไป โยนให้ใครวะเนี่ย มันเห็นใครวะ โหแล้วหลุดมาอย่างนี้ โล่งอย่างนี้ น่ากลัว สวย แล้วเตะทิ้ง ทันปะ เอ็มบัปเป้ทันด้วยไง เอ็มบัปเป้ทันแล้ว โยกเข้าใน โดนจิ้มก่อน ว่าจะโยกเข้าในแล้ว ปั่นโค้งๆซะหน่อย ตามครับ ตาม สวย อยากได้ ไป แล้ว เอ้า ไม่เอาบอลวะ แกเดเบลยืนเฉยเลย ไม่วิ่งมาเอาบอลเลยนะ โอเค เซฟไปอยู่ เรายังไม่ได้ยิงเลยนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ย โดนตัดอีก แล้ว โอเค ได้ ฟาวล์แล้วเหรอ ไม่เราฟาวล์บ่อยอย่างวะ ปิดก่อนนะครับ เหมือนเดิม โอเค ส่งให้ใครดีวะเนี่ย กลัวมันโยนมั่วอีกนะเมื่อกี้ โอเค ไป เฮ้ย ได้อยู่ สวย แล้ว โอ้โห ไม่ทัน แล้วก็ดกบอล อะไรอะ ฟาวล์แล้วเหรอ ถามจริงฟาวล์อะไรวะ งงแล้วเนี่ย ฟาวล์บ่อยจัดเลยเกมเนี้ย แล้ว ได้ ทันเปล่า ครึ่งแรก ไม่ทันครับ ไม่ได้เล่นเลยครึ่งแรก โดนลุมโดนยำอย่างเดียวนะ มาต่อที่ครึ่งหลังครับผม หลังจากที่ครึ่งแรกเราโดนยำเละนะ <laughs> ไม่ได้บุกเลยนะครับ มาลุ้นกันอีกทีว่าครึ่งหลังเราจะได้บุกหรือเปล่า แทงมาลูกนี้ กาเรตเบล ปาดมา เราโดนสกัดได้ก่อนครับ เราจะปาดแล้วให้แบบเพื่อนจิ้มเขาซะหน่อย โห หลุดมาอย่างงี้ ยังได้อยู่ เราพยายามให้กองหลังเราแบบเล่นเต็มที่สุดแล้วนะครับ ไปฮะ โอ้โห ดักได้อีก โอเค ส่วนลูกนี้ เบล ไป เอ็มบัปเป้ แทงมา ไม่ทันครับ เขาดักได้ก่อนว่ะ แทงมา สวย เบล โอ้โห ได้ฟาวล์ครับผม มา ฟรีคิก มาดูฟรีคิกมันทรงพลังกัน เซฟได้ หรือจะเชื่อ โหม่งลูกนี้เรียบร้อยครับผมเป็นประตู แหมกว่าจะได้นะ เป็นเอ็มบัปเป้ครับผมที่ชิงทำประตูไปก่อนนะ ดูครับ โหม่งมาอย่างนี้ เรียบร้อยอะ ตอนนี้ขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับ เฮ้ย จะจิ้มก็จิ้มไม่สุดอีก เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยไง1เท่าเลยทำไมมันง่ายอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ง่ายเกิน กว่าเราจะได้ประตูได้ยากนะ <laughs> เขาแบบเลี้ยงมาก็ยิงไปเลย ง่ายจัด เอ็มบัปเป้ กาเรเบลวิ่งขึ้นมา ได้อยู่ กลับมาเอา ยิง เซฟได้ จ่อๆอย่างนี้ ดอนเอาเรื่องกันไปแล้วดอนนารูม่าเนี่ย โหไม่ทัน เบลวิ่งไป ทะลุมาอย่างนี้ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผม 2-1 โดยกาเรตเบลนี่ไง วิ่งเติมสวยครับลูกนี้ ชื่นชม แล้วยิงเอาเรื่องจัด ในที่สุดกาเรตเบลก็ได้ยิงสักทีนะครับ 2-1 แล้ว น่าจะจบแล้วแหละ ยิงในช่วงนาทีบาปด้วยนะโอเคผมจบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ช่วงท้ายคลิปนะครับว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับกาเรเบลร่างนี้ ส่วนตัวเท่าที่เล่นมานะจริงๆเล่นมาหลายเกมมากเลยนะครับก็ถือว่า โอเคอ่ะก็โอเคในฉบับของมันอ่ะมันเป็นการ์ดแบบเนี้ย มันไม่ใช่ตัวท็อปแบบมันไม่ใช่กาเรตเบล103อะนะเป็นกาเรตเบลเวอร์ชันไอคอนธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีในระดับของเขาอ่ะสามารถใช้งานได้ไหมสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้เก่งเท่ากาเรตเบล103นะอันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนเผื่อใครจะคาดหวังว่าตัวนี้ไม่ต้องเก่งชิบหายอันนี้ต้องบอกว่าไม่ครับมันไม่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกาเรตเบลของเรา ถ้าหากใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะโอเคครับกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ